วันนี้นะครับเรามีรถ 2 คันด้วยกันก็คือ BYD ATTO 3 คันนี้นะครับ ติดตัวของ Black xEV นะครับ ที่เป็นตัว VKOOL ตัวใหม่ล่าสุด เป็นฟิล์มเซรามิก แล้วก็เป็น BM Series 3 อีก 1 คันนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ผมใช้เอง ตัวนี้นะครับติด Vkool VK10 ตอนนี้เราก็เลยมาเทียบกันว่า VKOOL ตัวไหนดีกว่ากัน แล้วก็เหมาะกับตัวไหนมากกว่ากัน ตัวนี้นะครับนับว่าเป็นตัวของเนื้อฟิล์มนะครับ จะออกสีเขียวๆหน่อย เป็นเนื้อประหลอดวิธีการกันความร้อนนะครับ ก็คือสะท้อนออกนั่นเองทำให้เขากันความร้อนได้เป็นระยะเวลานานกว่าฟิล์มเซรามิกนะครับ ทุกตัวนะ รอบคัน 10 นะครับ บานหน้า 40 นะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่าการความร้อน แล้วก็การมองออกเป็นยังไงบ้างครับ โอเคนะครับสำหรับข้างในนะครับ 40 10 ครับ 10 ครับ 10 อันนี้เมื่อกี้คือมองเข้าข้างในมองไม่เห็นเลยเนาะสำหรับทำไมต้องเลือก VK10 จุดแข็งก่อนนะ กันความร้อนสูงมาก 75% นี่ถือว่าสูงที่สุดในโลกนะ ตอนนี้แล้วนะ ไม่มีตัวไหนสูงกว่านี้อีกแล้วนะครับ ที่วัดด้วยค่าทั่วโลกนะครับ มีแลบชัดเจนนะ ทั้งตรวจได้ทั้งเว็บไทยและเว็บนอก ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่อยู่ที่ 75 นะครับ โอเค แล้วลองมาดูต่อ เขาเคลมไว้ว่าตัว VK10 นะครับ ถ้าติดกับไม่ติดลดได้ถึง 9.6 องศานะ ถือว่าเยอะมาก สำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่อง skin ก็สบายใจได้ ตัวนี้ก็มีการดูแลเรื่องผิวให้ SPF ถึง 325 ปกติครีมกันแดดทั่วไปแค่ 50 เองนะครับ หลายๆ คนถามว่าตัวนี้ติด Easy Pass ได้ไหม ตอบแบบนี้ติดได้ตรงนี้หน่อย ตามตำแหน่งเซ็นเซอร์ทั่วไปติดได้เลย ใครไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะมันจะมีกล่องพวกข้างบนอยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่รถใหม่ๆนะครับ จะมีเกือบหมดละ ก็แนะนำให้ติดหลังกล่อง ส่วนตัวของ GPS ใช้งานได้ไหม ตอบได้เลยว่าใช้งานได้ มีการทดสอบแล้ว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างหลัง สามารถใช้ Apple CarPlay ได้ปกติครับ โดยอย่าง Google Map ได้ปกติ ใครอยากได้วิสัยทัศน์ที่มันสุดยอดสุดยอด กันความร้อนที่มันดีที่สุดณตอนนี้ VK10 ไปเลย อ่ะ แล้วเรามาดูกันตัวที่ตัวเซรามิกกันบ้าง ตัวนี้จะเหมาะกับอะไรนะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะทำไมต้องรถไฟฟ้าแล้วทำไมต้องเป็นตัวเซรามิกบนรถไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวไล่ความเข้มให้ก่อน 50 60 แล้วก็ 80 เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งแดดด้วย นี่ ตัวนี้เขาจะเน้นการที่เอาความร้อนเข้าไปแล้วกระจายออกได้เร็วนะครับ กว่าฟิล์มตัวอื่นๆ จุดเด่นของเขากว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปคือ 1. เขาไม่ขุ่นเวลาเจอแดด แล้วเขาเนื้อใสกว่าปกติมากๆ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเบาพัดลมนิดนึง โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ บานหน้า 50% หรือ XEV 30 นะครับ XEV 15 ครับ XEV 05 ครับ จะสังเกตได้ว่า รู้แหละครับว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปหลายๆ คนก็บอกว่ามันมืด มันไม่ดี มันขุ่น มันอะไรแบบนี้ แต่ตัว VKOOL Black xEV ไม่เป็นนะ อันนี้คือหนึ่งอย่างที่สำคัญครับ นี่คือ 80% หรอ นี่ อันนี้คือ 80% ครับ จุดเด่นของตัวนี้คืออะไรนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าฟิล์ม VKOOL เนี่ยมันกันความร้อนดีเนาะ ซึ่งอีกหนึ่งตัวที่ตอนนี้เป็นซีรีส์ใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ XEV กันความร้อนมาอยู่ที่ 54% ถึง 62 ถ้าไปเทียบกับตัว VK10 เนี่ยก็จะเทียบไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเรามองว่าเราให้ความสำคัญว่า เราอยากได้ฟิล์มราคา ไม่ต้องไปถึง V คูณตัว VK10 ก็ได้ อยากได้ตัวที่มันกันความร้อนดี สัญญาณผ่านได้ทุกสัญญาณ จบเหมาะกับรถไฟฟ้าตัวนี้ได้แน่นอนนะ ได้แน่นอน ส่วนเรื่องการกัน SPF นะครับ ดีเหมือนเดิม กันความร้อนไม่แสบหน้าแน่นอน หลายๆ คนที่ลองติดฟิล์มใส กันความร้อนแบบนี้ หลายๆ คนบอกเลยว่า ติดใสไม่ได้เลย ลูกค้าก็เดินเข้ามา เจอลูกค้าจำนวนเยอะมากที่พยายามจะติดสีเข้ม เพราะว่าเขาเชื่อว่าการติดสีเข้ม มันทำให้ตัวของ การความร้อนมันดีขึ้น แต่มันคิดจริงแค่ครึ่งเดียวนะครับ คือถ้าเทคโนโลยีเปลี่ยนจะดีกว่าการกันความร้อน ที่มากขึ้นจากความเข้มของฟิล์ม คือเทคโนโลยีมีผลมากกว่าความเข้มนั่นเอง แต่ในซีรีส์เดียวกันความเข้มมีผลนะ โอเค เข้าใจตรงไปตรงมาแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่ผมบอกว่ามันเป็นเอกสิทธิ์ของ US เนาะ ซึ่งมันมี บริษัทจัดตั้งชัดเจนนะครับ Eastman นะครับ Chemical ตัวนี้เลยเนาะ นี่ อันนี้ก็ warranty นะครับ ทั้ง 2 ตัว 5 ปีเนาะ แต่ว่าเราคุยกันแบบนี้ V คูณเราเห็นลูกค้าจำนวนมากแล้วว่าเขาใช้รถมาเนี่ยเกิน 5 ปีทุกคน หมายถึงว่าใช้ฟิล์มตัวเนี้ยเกิน 5 ปี แล้วเรื่องสนิมที่ทุกคนถามเยอะมากอะไรเงี้ย ถามว่ามันเกิดขึ้นอีกไหม ผมมองว่าไม่เกิดแล้วนะ มันเป็นฟิล์มของยุคหนึ่งนะครับ ที่อาจจะมีโอกาสเกิด แต่ก็ณปัจจุบันนี้เขามีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างทำให้มันเกิดขึ้นน้อยมากๆ ผมไม่เจอนะครับ ณ ปัจจุบันก็ยังไม่เจอ ทั้งถ้าตัวนี้ไม่มีเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเซรามิก ตัวนู้นก็จะไม่เจอเหมือนกัน สรุป มาสรุปกัน ตัว VK10 กับ VK Solar Trade เหมาะกับรถที่กันความร้อนเอาการกันความร้อนนำอันดับหนึ่ง อันดับที่ 2 คือวิสัยทัศน์ อันดับที่ 3 คือเรื่องสัญญาณ ถ้าตัวอย่าง Black XEV นะครับ เอาตัวของ เรื่องสัญญาณนำนะครับ แล้วก็การความร้อน แล้วก็วิสัยทัศน์ ก็คือพูดง่ายๆครับ VK ตระกูล VK ได้วิสัยทัศน์กับการความร้อนโดดเด่นมากกว่า ตัวนี้ได้ความครบเครื่องมากกว่า แม้ว่ามันจะไม่ได้ได้ทุกอย่างนะ แต่ว่าทุกด้านเนี่ยมันได้ครบ แล้วจบเหมือนกับ ครอบครัวที่ไว้ใจได้ ตัวนู้นเหมือนกับว่า เอากันความร้อนหนักหนักน่วงๆไว้เลย เหมาะกับผู้ใหญ่ที่ไม่ใช้ GPS เท่าไหร่ แต่อย่างผมก็ใช้นะ เพราะผมมองว่าผมมาอยากได้กันความร้อน ผมมาจอดรถเป็นไม่เป็นที่ไม่เป็นทางอย่างเงี้ย จอดโดนแดดอย่างเงี้ย แนะนำ VK10 ดีกว่า แต่ว่าถ้าเราเป็นรถสไตล์ไฟฟ้า XEV หรือ Black xEV จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ผมให้ข้อมูลได้ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือแนะนำผมได้นะ ผมก็อาจจะละเอียดได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ